อะไรแบบนี้
ไม่แน่ใจจะมีหลายคนเคยเห็นคลิปหรือเปล่าที่หมิวพกลิป สี่สิบเก้า แท่งในกระเป๋า
โอ้ สี่สิบเก้า แท่งค่ะ
อันนี้ ก็น่าจะตอบได้ว่าขาดอะไรไม่ได้
ค่ะบ่งบอกอยู่แล้วว่าขาดลิปไม่ได้
ใช่ ซึ่งเอ่อสไตล์การแต่งหน้าของพวกเราค่อนข้างคล้ายกันค่ะ พวกเราจะชอบแต่งแบบนูดๆธรรมชาติ ซึ่งสีก็เป็นสีปากของ Laka
อ่า
มีหลายสีมากที่เราชอบผสม
ค่ะ มีหลายสีมากที่ผสมแล้วคุณลีน่าล่ะคะชอบ item ไหนเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าชอบโทนแต่งหน้านูดเหมือนกันไหม
ใช่สำหรับหน้าก็ต้องแต่งน้อยๆนูดๆเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้องเขาจะติดส้มอย่างของหนูก็อาจจะติดชมพูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์นูดอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อ่าใช่แล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยทั้งสองคนก็อุตส่าห์มาอยู่กับเราเป็นแขกรับเชิญพิเศษแบบนี้แล้วนะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงแบรนด์ไหมคะ
สีที่ทำออกมาน่ารักมากค่ะ แบบตาลายมาก ถ้าเป็นลูกค้าเองก็คืออยากจะซื้อเก็บทุกสีเลยค่ะ
อยากจะซื้อเก็บให้ครบทุกสีเลยนะคะ
ใช่ จะได้รวมเป็นร้อยแท่งพอดี
อ่าพกกระเป๋าไปเลยใหญ่ๆมีแต่ลิปอย่างเดียว <laughs> โอเค
ใช่ค่ะทุกวันนี้กระเป๋าหนักก็มีแต่ลิปค่ะ
มีแต่ลิปอย่างเดียว
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริง อันนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ เปิดกระเป๋าน้องดู
โอ้โหเห็นเห็นทุกวันเลยค่ะ
เปลี่ยนสีลิปบ่อยไหมคะปกติ
น้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตามจริงเขาก็จะใช้สีเดิมๆไม่ค่อยจะแตกต่างจากเดิมมากแต่ว่าสีโทนเดิมๆเนี่ยต้องมีอย่างน้อยสักห้าแท่ง
อืม
double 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 ไป
รู้ดีเลยนะ
อ่า
แน่นอน
รู้ รู้กันอยู่สองคนนะ คนอื่นรู้บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย ด้านนี้ อ่ะ แล้วของคุณลีน่าล่ะคะ
ค่ะก็ดีใจเพราะว่าอย่างทางแบรนด์ Laka หนูรู้สึกว่าพอมีลิปออกมาห้าสิบสีอ่ะรู้สึกว่าเขาคำนึงถึงโทนสีของของหลายๆโทนของคนเนาะก็จะเป็นแบบว่าผิวขาวมากผิวขาวเหลืองอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขานึกถึงผู้บริโภคจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นี้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว วันนี้ก็มาอยู่กับแบรนด์ของเรา อันนี้ก็เป็นแค่การพูดคุยเบาๆเท่านั้น เพราะว่าเรามีกิจกรรมรอกันอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการแสดงความยินดีค่ะกับงานของเราในวันนี้ด้วยนะคะ คุณหมิวแล้วก็คุณลีน่าเนี่ยก็จะมีการมอบดอกไม้นะคะ ให้กับทาง Laka ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เชิญด้านบนเวทีนะคะ คุณเดจาลีค่ะ และคุณณทีสิงหพุทธางกูลค่ะ ผู้บริหารของบริษัท เจ เอส ดับเบิลยู Asset นะคะ ขึ้นให้เกียรติบนเวทีรับมอบนะคะค่ะ เดี๋ยวให้ช่างภาพช่วยเก็บภาพเล็กน้อยกันก่อนนะคะตัวมากเลยทีเดียวด้วยนะ นะคะซึ่งก็ออกแบบมาเป็นลิปตามที่ชื่นชอบเลยชอบปกติชอบเป็นแบบลิปกลอสหรือว่า tint หรือ matte ยังไงคะ
พี่ลีน่าชอบ
gloss พี่นีน่าชอบ gloss
Hello
ค่ะ
ใช่หนูจะเป็นใช้
ลีน่าชอบ gloss
gloss แต่ว่า you ล่ะ matte
เอ้ยหนูไม่ต้องตอบเองนะเวลาพี่เขาถามว่า
ค่ะ
หมิวไม่ต้องตอบเลยค่ะว่าหมิวชอบใช้แบบไหนเพราะพี่ลีน่าตอบได้หมด
ใช่โอ้เพราะเราคุยกันเรื่องเครื่องสำอางกันเยอะมากๆค่ะก็เลยรู้แล้วว่าแบบน้องชอบลิปสี
อืม
matte ไปซื้อด้วยกันบ่อยด้วยแหละก็เลย
ไปซื้อด้วยกันบ่อย
นี่แต่ว่ามีลิปแท่งหนึ่งนะคะที่เห็นว่าเฮ้ยนี่ของพี่ลีน่าสีนี้เลยอยู่ตรงนู้น
ใช่อันนี้แหละค่ะที่ที่ทาในซีรีส์เป็นสี
สีไหนเอ่ย อ่า
ใช่
นี้
เป็นสีนี้เลยนะคะทาในซีรีส์ด้วย
ใช้จนหมดแล้วค่ะจนแทบจะไม่เหลืออะไรข้างในแล้วค่ะเพิ่งเคยเห็น packaging ที่มันใสกิ๊กขนาดนี้
ใช้จนหมดค่ะ โอ้โหปกติผู้หญิงไม่ค่อยใช้จนหมดขนาดนั้นนะ
ใช่คือหนูไม่ใช่น้องไงที่แบบว่ามีลิปสี่สิบเก้าแท่งหนูจะแบบค่อยๆใช้ทีละแบบไม่กี่แท่งอะไรเงี้ยให้มันหมดไปจริงๆ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันดีกว่านะคะด้านนี้ก็เป็น product tester แล้วก็จะมีเป็นโซนของ personal color zone ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่เลยลองเดินเข้าไปดูได้ปกติเราเป็นโทนยังไงเอ่ยสีของตัวเองทราบไหมคะว่าเป็น spring summer หรือว่าเป็น autumn เคยไปลอง personal color กันไหมคะ
ของมิวสีอะไร
อุ้ยของหมิว Spring
ใช่
จำเคยเคยไปทำด้วยกันหรือเปล่าคะหรือยังไงเอ่ย
ไม่ได้ทำด้วยกันค่ะแต่ว่าอันนี้เดาจากจากเฉดตรงนี้
ไม่ค่ะ
อ่า
คิดว่าน้องน่าจะเป็น Spring
พี่ลีน่าน่าจะเป็น summer แต่จริงๆพี่ลีน่าค่อนข้างได้หลายแนวค่ะพี่ลีน่าเป็นทั้ง neutral summer จริงๆ spring ก็ได้แต่อาจจะต้องเป็น spring ที่แบบใกล้ๆ neutral หน่อย
ใช่แต่ แต่แต่จริงเป็น Spring Summer
ใช่
ใช่ก็คืออยู่ตรงกลาง
เก่งนะเนี่ยเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
อ่าก็จะเป็นแบบว่า spring summer แล้วมีสีที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะจากที่เห็นอยู่ตอนนี้
มีค่ะสีที่ใช้วันนี้เนี่ยเบอร์หนึ่งสี่สองแล้วก็ส่วนตัวที่เคยใช้แบบเป็นแท่งเดียวของ Laka ที่หมิวชอบใช้เลยอ่ะคือเบอร์หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
น่าจะชื่อ Sugar ถ้าจะไม่หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ Sugar
อ่าหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะแล้วของคุณลีน่าล่ะคะ
หนูหนูเล็งสีอุหลงไว้ค่ะหนึ่งสามหกเนี่ยค่ะ
อันไหนนะคะ อ๋อหนึ่งสามหก
คือก็จะเป็นโทนที่แบบอยู่ตรงกลางพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นสีแบบว่าแบบนะ
ใช่หนึ่งสี่หนึ่งด้วยค่ะ
อันนี้ด้วย
แล้วคือมีสีไหนเราอยากจะลองเป็นพิเศษไหมคะแบบว่า
นี่ค่ะหนึ่งสองสาม
อันไหนน่า challenge <laughs> หนึ่งสองสามคือ challenge มาก
เอางั้นเลยเหรอ
อยากลองเป็น Maleficent ดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเปลี่ยนลุคไง
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวหมิวขอลองเอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วกันค่ะโซดาปากม่วงไปเลย
อ่าโซนอันนี้สวยนะสีนี้ <laughs> สวยจริงๆหวานนะคะ
ไม่เคยแต่งโทนม่วงเลยค่ะปกติหมิวจะต้องเป็นแบบ
ไม่เคยเหรอคะ
Spring Girl ค่ะเป็นแบบออกส้มมีความแบบ
อืม
Spring Peach Coral แบบนี้ค่ะอันนี้น่าจะแหวกแนวเลย
แหวกเลย
ใช่น่าจะเป็นแบบแบ๊วๆพี่ลีน่าอยากเห็นน้องแต่งแนวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ดีๆนะอย่าแกล้งกันนะ
เอา ไม่แกล้งเอาจริงๆอยากเห็นน้องทาสีออกแดง
แดง
จะได้ดึงความแบบว่าเซ็กซี่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
ชุดวันนี้เซ็กซี่ไม่พอหรอกค่ะ
ไหนหันหลังแอบโอ้นี่เลยเซ็กซี่มากนะต้องทาปากสีแดงแล้วตามที่ที่ลีน่าบอก
ใช่นี่ไงเชอรี่ไงสีเชอรี่
อุ้ยน่าลองนะคะอ่ะเป็นทิ้นข้างในอะไรอย่างนี้เอ
อ่าย่า
อ่า
อ layer layer
เออ
แล้วเป็น mix ได้นะคะก็สามารถ mix กันเองได้ด้วยนะคะปกติเรามีเทคนิคในการทาลิปไหมคะว่าอย่างเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยทาไว้ด้านในเป็น tint สีเข้มหรือว่าต้องทาแบบว่าปากเจือเจอจือ
คือหนูเป็นคนปากค่อนข้างบางก็จะชอบทาให้มันแบบว่าเกิน
เกิน
เกินปากตัวเองออกมาแต่น้องไม่น่าต้องทาเกินมั้ง
ทายังไงเอ่ย
หมิวอะคะจริงๆเป็นคนชอบทาสีเดียว แต่
ทาสีเดียว
ใช่ชอบทาสีเดียวแล้วก็ซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ทาอืมไม่เชิงเกิน แต่ก็เกินเกินออกมานิดนึงแบบเบลอ ให้มันมีความแบบเบลอเบลอนิดหน่อยค่ะอาจจะไม่ได้ตรงริมฝีปากมาก
อ่า ค่ะสีเดียวแต่ว่ามีลิปไปแล้ว สี่สิบเก้า แท่ง <laughs> นะคะทาสีเดียวตลอดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราให้เก็บภาพกันเล็กน้อยนะคะถ่ายภาพสำหรับโซนด้านแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวให้น้องอยู่ตรงไหนดีเอ่ย ค่ะเดี๋ยวขอให้น้องถ่ายภาพเก็บกันโซนนี้ไปก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับโซนของ Product Tester นะคะถ้าหากว่าใครอยากจะลองสินค้าเนี่ยอีกสักครู่หลังจากนี้เราก็จะเปิดให้ทุกท่านนะคะสามารถเข้ามาลองได้เลยอ่าถ่ายรูปโพสท่าสวยๆเก๋ๆนะคะนิดหนึ่งนี่เลย แล้วก็จะมีลิปสติกนะคะมีให้เลือก Product เยอะมากนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้สองสาวของเราก็ป้อนของนุชนูด ที่ชื่นชอบมีหลายสีเลยทีเดียว เดี๋ยวยืนด้านหน้าเล็กน้อยนะคะหน้าเคาน์เตอร์ คู่กันนะดู ค่ะมองกล้อง เรียบร้อยนะคะฉันก็จะเดินแบบว่าโดนเบียดนิดนึงอาจจะตกส้นสูงอยู่กระทันหันได้ <laughs> แอบอิจฉาคนอ่ะโอเค นี่เลยเชอรี่ สวยมากด้านนี้บอกสวยมาก โอ้โห อ่ะ โอเค ด้านนี้นะคะเราให้เก็บภาพในโซนแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับภายในงาน Laka นะคะ โอเคค่ะ มองกล้องเล็กน้อยนะคะ โซนนี้ของเรา อ่า นี่เลยโอบกันนิดนึง มองกล้องมองตากัน นี่ หวานสุดๆไปเลยนะ แต่เดี๋ยวเราหวานกว่านี้ได้อีก โอเค เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของสองคน ค่ะ มีความดุกดิกน่ารัก สวยมาก เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปใน photo booth โอเค ชิดกันนิดนึง ดูแบบว่าหวานๆกุ๊กกิ๊กไหนเราแอบดู ได้ไหมเอ่ย อ่า ขอแบบว่าโมเมนต์ให้ให้เราอิจฉากันได้ไหมคะ วันนี้เนี่ยบางคนมาคนเดียวนะ หน้าหนาวอย่างนี้เข้ามากันสองคนยังไม่ jingle bell เลยเธอ เธอก็แบบว่าหวานกันอุ้ย <laughs> พี่ลีน่าอย่าเพิ่งยอมหันหันกลับไปก่อน โอเค อ่า โอ้ย หวานมาก ค่ะเดี๋ยวอีกกล้องหนึ่ง แฟนๆบอกว่าโมเมนต์ยังไม่พอ ขออีกสักแบบว่านิดนึงได้ไหมกล้องนี้ยังไม่เก็บ เก็บไม่ทันนะกระพริบตาเมื่อกี้นี้อดเห็นเลย ไม่ได้นะโมเมนต์ของเรา เดี๋ยวว่ารูปออกเป็นยังไงนะคะ ค่ะ พูดค่ะ นี่เลย ได้ภาพแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ หันหลังชนกันเมื่อกี้นี้แอบเห็นอยู่ อ่า ถ่ายไปก่อนเลย ค่ะ โชว์ภาพให้เราดูด้วยนะคะ
ข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวข้างหน้าเลยครับ
นี่เลย
สามสองหนึ่งครับสักครู่นะครับได้หนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งโอเคครับอีกรูปหนึ่งครับ
วันนี้ก็ได้แบบเป็นภาพแบบว่า challenge กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ยื่นมาข้างหน้า
โชว์ให้เราเห็นกันชัดๆว่า
มองกล้องนะ
น่ารักแค่ไหนมาถ่ายภาพกันสองคนแบบนี้
ครับสามสองหนึ่งโอเคครับเรียบร้อยครับผมวิดีโอครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในโซนด้านนี้เป็นอีกหนึ่งโซนของเราเท่านั้นเอง ภาพออกมาก็หวานน่ารักมากเลยจริงๆ ต่อมาโซนนี้ ค่ะ โซนด้านนี้นะคะ เราอยู่กับไฮไลท์ของงานแล้วนะคะ ก็จะเป็น mix กันได้เลยตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้คุณลีน่ากับคุณหมิวคิดเอาไว้หรือยังว่าอยากได้เฉดสีไหน เมื่อกี้เห็นบอกไว้ไปแล้วว่าชอบแบบประมาณไหน
เห็นปุ๊บรู้เลยค่ะ
ค่ะ
ของใครคะ
ของพี่ลีน่า
อ๋อ
โอ้ยอยากจะทำให้กันละกันนะคะ เป็นแบบว่าของแทนใจนิดนึงอ่ะชอบสีไหนคะ
หนูชอบ mango ผสมกับ breeze ค่ะมันจะมีความ
อืม
warm แล้วก็มีความ cool ผสมกัน
อันนี้เราชอบส่วนตัวหรือว่า
ชอบชอบส่วนตัวค่ะ
ชอบส่วนตัว
อ้าวนึกว่าชอบหมิว
อ๋อ
เอ้ย
อันนั้นมันอยู่แล้วอันนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ
อันแน่นอน ค่ะ
ช็อกเลยนะ
<laughs> โอ้ย
ลื่นลื่นลื่น
ไหลลื่นแล้วมีอ่ะต่อสรุปว่าชอบทั้งหมิวแล้วก็ชอบทั้งสองสีเมื่อกี้ที่บอกไป
โอ้มันชอบคนละอย่างหมายถึงว่าระดับความชอบมัน
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่า หมายถึงว่าระดับความชอบมันแบบของนี้มันมันบรรยายไม่ได้
อ่า
อันนี้มันยังอธิบายได้อันนี้มันแบบอธิบายไม่ได้
อ้าว complicated
ความ
เป็นคน complicated นิดนึงค่ะ
ค่ะโอเคแล้วของหมิวล่ะคะชอบส่วนตัวสีไหนก่อน
ให้พี่ลีน่าเลือกให้ดีกว่า
หมิวน่าจะต้อง mango แหละแน่ๆ
อืม
ใช่
อาจจะเพิ่ม
สีหนึ่ง
mellow ไปนิดนึงได้ไหมหรือไม่ได้เลย
ไหนเมโล
or cherry
อุ้ยหมิวว่า mellow ได้นะ จริงๆมันมีความเป็นแบบสปริงที่มีความชมพูขึ้นมาหน่อย
ใช่
แต่ยังไม่ได้เป็นโทนม่วงแบบ
ใช่
cool tone
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้
หรือไม่ก็กัวบ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่
อู้จริงๆอันนี้มันเป็นสีใหม่ด้วยนะ Breeze ก็สีใหม่
อุ้ย
งั้น Mango กับกัวบ้า
โอเค mango
โอเคแปลว่าตัดสินใจได้แล้วน้องว่าอะไรก็ว่าตาม
เขา เขาบอกโจทย์หนูมาเรียบร้อยแล้วคือหนูไม่ต้องคิดเองเลย
ใช่ สรุป ทำตามที่น้องต้องการว่าอย่างนั้นโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองสาวได้ลองผสมสีกันเองจริงๆเลยดีกว่าอ่ามาเลยค่ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยนิดนึงก็จะเป็นแบบว่า mini size แบบนี้นะคะกันสีไหนเอ่ยใครเริ่มก่อนก่อนนะตอนนี้น้องหมิวกำลังจะทำสีให้พี่ลีน่านะคะปรากฏกดทีเดียวเต็มขวดแล้ว
ได้ได้อุ้ยเต็มแล้วอ่ะ น่ารักน่ารัก
สวยไหมคะพี่ลีน่า
สวยหมายถึงคนถามหรือว่า หมายถึงคนตรงหน้าหรือว่าหมายถึงลิฟต์ค่ะ
คนที่กำลังถือลิปโชว์อยู่
สวยทั้งของสวยทั้งคนเลยค่ะ
เอ๊ะสวยทั้งของสวยทั้งคน สีเป็นยังไงคะ
น่ารัก
ผสมสองสี
รู้สึกว่าจะใช้ได้จริงๆใช้ได้จริงๆค่ะ
ใช้ได้จริงๆหรือเปล่า ใช้ได้จริงๆอยู่แล้วนะคะจะกลับไปใช้ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช้ได้แน่นอน ทุกวันเลยค่ะเช้ากลางวันเย็น
อืม ก่อนนอนอีกรอบหนึ่ง
ตอนกลางคืนด้วยเหรอเฮ้อเฮ้อเผื่อหลุดอ๋อโอเค
ใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่างั้น อ่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวส่งให้
อ๋อ
นิดหนึ่ง ต่อไปดีกว่านะคะ เมื่อกี้ สีที่จะทำให้ แมงโก้ อ่า ค่อยๆนิดนึง มีประสบการณ์แล้วเราเราบอกเขาได้นะคะ สีไหนอีก สรุปอันนี้น้องหมิวเป็นคนเลือกสีเองใช่ไหมคะ พี่พี่ลีน่าก็ตามใจเต็ม อ่ะ เต็มขวดเรียบร้อยแล้ว
พี่ลีน่าเขาเป็นสายตามใจอยู่แล้วค่ะ
อืม สายตามใจเราอยากได้สีอะไรก็ตามใจเลย เดี๋ยวเราแอบดูนิดนึงว่าได้ไหม ได้ไหมคะ เดี๋ยวขอ เราต้องคนไหมคะก่อนอื่น ให้สีมันเข้ากัน อ่า เมื่อกี้ของน้องหมิวได้หรือยังคะ ค่ะส่งให้ก่อนนะ ของน้องหมิวได้แล้ว แล้วของพี่ลีน่าล่ะคะ เป็นสีหนึ่งเดียวเท่านั้น ถูกต้องเป็นอันที่ของน้องหมิวทำให้พี่ลีน่านะคะ มีหนึ่งเดียว เดี๋ยวแอบทาให้ให้พี่ลีน่าดูได้ไหม แอบแบบว่าเติมลิปซีตอนนี้ สีสวยไหมคะ อ่าทาแอบเติมลิป อืม นิดนึงนะคะ ใกล้ชิดหว่า พี่เขาชอบแบบว่าเกินเกินหน่อยไหมคะน้องหมิว ต้องเกินไหม อืม อ่า สวยงาม ต่อไปบ้างดีกว่าค่ะ ไหนให้ให้ดูก่อนให้เช็คก่อน พอใจไหมคะพี่ลีน่า สวยนะคะ แล้วของ อ่า อันนี้ได้แล้วนะคะ ที่ทำมาสักครู่นี้ ทาให้น้องบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ทาให้น้องบ้างว่าเป็นยังไง อืม นี่เลย ได้ไหม เติม โอ้โห เราก็เคิร์มไปกับเขาด้วยอะไรขนาดนั้นน่ะ หวานขนาดนี้ทุกคนนิ่งมากเลยแบบว่าดื่มด่ำกับ moment กันอยู่เหรอ เธอกำลังโดนสะกดจิตแน่ๆเลยแต่ละคน อ่า
ได้ครับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องนะคะ
ภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามน้ำนะครับที่หนึ่งสามสองหนึ่งโอเคครับข้างหลังครับข้างหลัง
นี่ก็จะเป็น Signature Lip นะคะ ที่พิเศษไม่เหมือนใครค่ะ เพียงของคุณลีน่าแล้วก็คุณหมิวนะคะ ก็แบ่งเอาไว้ให้กันเป็นของขวัญแลกให้กันได้เลย เราก็อิจฉาเนาะ เขามาคู่กันเขาก็ทำให้กันได้ แล้วถ้าคุณมาคนเดียวทำให้ตัวเองอย่างนี้เหรอคะ ทำไมเราดูน่าเศร้าจัง อ่ะถ่ายถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะ อืม เติม เติมลิปหรือเติมความหวานเอ่ย นี่ มองกล้องด้วย ขิงนิดนึงนะคะว่ากำลังทาลิปอยู่สวยค่ะ อ่า นิดนึงนะคะ ทีมงานจะได้ อ่า ผู้โชคดีค่ะ เราจะได้ลิปที่แบบว่าเปื้อนๆอย่างนี้นิดหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์นะคะ หนึ่งเดียวเท่านั้น ลากะสาขาไหนในโลกก็ไม่มีนะคะ เป็น limited edition นะคะ by ทั้งสองท่านด้วย อ่ะเดี๋ยวด้านนี้เรามีมาการองมาเสิร์ฟความหวาน เขาบอกว่าคุณสองคนหวานเท่ามาการองหรือเปล่า อยากจะดูหน่อยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันนะคะ มีมาการองมาให้ด้วยเช่นเดียวกันเลยค่ะ กับละลุนมาการองนะคะ ซึ่งก็เป็นละลุนมาการอง and pastry นะคะ วันนี้ชิมได้นะคะสองคน เราเป็นเอ่อ cherry pie cream cheese ค่ะ ซึ่งก็ขายแบบ limited นะคะ ที่หน้าร้านของลาลุนมาการองทั้ง สิบห้า สาขาด้วยกัน แล้ววันนี้นะคะ สักครู่หนึ่งทุกท่านที่มาอยู่สนุกกับเรานะคะ ใครที่มา follow post แล้วก็ tag at laka dot beauty dot thailand ก็สามารถรับมาการองไปเลยเอาป้อนเลยจ้า รู้แหละว่าอยากจะลองชิมความหวาน เป็นไงคะ ขอเก็บไว้กินได้ จะกินกันสองคนไม่ให้เราเห็นว่างั้น จะไปกันแบบ sweet moment กันสองคนใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม แอบถ่ายรูปได้ไหม หรือยังไงคะ เก็บโอเคได้นะคะ เก็บให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเอาเพิ่มให้เลย <laughs> โอเค เป็นไงคะ เมื่อกี้สนุกไหมคะ ได้ได้ลองเล่น
สนุกค่ะอยากทำอีกเยอะๆเลยอ่ะ
ใช่เราแจกแค่สองอันเองเหรอคะ
ใช่แจกแค่สองอันเองค่ะ
โอ้อยากทำเพิ่มรู้สึกว่าสนุก
เอออยาก
เหมือนกดไอติมอ่ะ
มันกดไอติมอ่ะ
จริง แต่เมื่อกี้ไอติมทะลักอยู่นะคะ
ทะลัก
volcano เลยนะเมื่อกี้
ใช่แล้วอย่างที่น้องหมิวบอกว่าเป็น limited edition ไงทะลักอย่างนั้นละดีเลย โอเค เดี๋ยวเรานะคะถ่ายรูปกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ให้ถ่าย